สวัสดีครับ วันนี้ขอมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่าเล่าเรื่องของบังวานหน่อยครับ เอฟ ซี บังวาน ก็เรื่องบังวานอ่ะผมผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าให้ผมเล่าตอนที่ผมไปเจอและตอนอยู่กับบังอ่ะผมเล่าได้นะครับ ก็คือตอนนั้นผมอยู่แดนเก้า เขาบินนะครับ แล้วก็มีพวกโจ๊กปากเขียวต้นลายพรางเพื่อนผมที่เข้าไปอยู่แดนเจ็ดอยู่กับบังวานนะครับ แล้วก็บังวานก็เลยโทรมาฝากพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์ใต้ที่แดนเก้าให้ฝากดูแลพวกชุดคลองเปรมชุดกรุงเทพชุดพวกผมนะครับ ครับพี่เชษฐ์ก็ดูแลแล้วมาวันหนึ่งก็แดนเก้ายุบผมก็ย้ายเข้าไปแดนเจ็ด แดนเดียวกับโจ๊กกับต้นนะครับ ผมไปกับมีผมมีหนุ่มอำนวย มีเอสคอไลน์มีดุลสวนสนนะครับ ก็ย้ายเข้าไปแล้วก็มีโจ๊กพวกเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วอะที่อยู่กับบังวานก็เดินมารับที่หน้าประตูแล้วก็พาไปหาบังวานซึ่งเป็นพ่อบ้าน ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดบังวานก็ใส่นุ่งสโลงแล้วก็ใส่เสื้อยืดคอปกนะครับ ครับผมก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ ผมกับหนุ่มอำนวยก็ไม่มีเรื่องกับบ้านอีกบ้านหนึ่งก็ยกบ้านไปมาก็ยกบ้านตีกันแล้วก็ขึ้นไปขังซอย แล้วก็ลงมาแล้วก็มีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ที่ ป่าเขาทำร้ายใส่เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็พวกผมก็โดนอุ้มย้ายไป เรือนจำกลางราชบุรีเจ็ดคน ซึ่ง ที่เขาเรียกกันว่าเจ็ดประจันบานนะครับเจ็ดคน แล้วก็โดนแยกแดนนะครับ ผมโจ๊กหนุ่มอำนวยก็อยู่แดน อยู่แดนเจ็ด ส่วนบางเก้แล้วก็เก่งดำก็อยู่แดนหกแล้วก็ปะอยู่แดนห้าครับ ผมไปอยู่แดนเจ็ดก็ไปเจอโมฮัด เจอหลวงพี่เอกบางแสน เจอจันเต่าครับผมแล้วพอลงวันแรกก็มีเรื่องผมก็ย้ายมารวมกับบัง มีเรื่องปุ๊บก็โดนย้ายมาที่แดนหกมารวมกับบัง แล้วพอลงปุ๊บก็ มีเรื่อง ก็ <laughs> โดนย้ายไปแดนห้ากันหมดเลยนะครับ ที่ตีกันแล้วก็ไปรวมกับปะ นะครับผม แล้วก็ อยู่ได้ไม่นานครับก็โดนกระจายกันคนละเรือนจำนะครับผม เนี่ยแหละครับบังวานเป็นคนที่แบบว่า ไม่ทิ้งเพื่อนไม่ทิ้งพี่น้องไม่ทิ้งเด็กในบ้านนะครับ เป็นคนนิสัยดีเป็นคน รักเด็กในบ้านนะครับผม ซึ่ง เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผม แล้วก็โจ๊กแล้วก็ป่าอะไรเนี่ยครับ ที่แบบว่าขอโทษบังวานบอกว่าเออบังพวกผมขอโทษนะที่แบบว่าบังเขาอยู่สบายแล้วไงมีทุกอย่างแล้วมีเงินมีของมีอะไรมีทุกอย่างแล้วแต่คือเหมือนกับว่าดึงบังเขาลงมาลงมาลงต่ำอีกนะครับ ต้องแบบว่าย้ายอีกแล้วแล้วก็ต้องหาสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อะไรครับพวกผมก็ขอโทษบัง <laughs> ผมว่าบังพวกผมขอโทษนะที่ดึงบังลงมาต่ำแต่บังเขาบอกว่า ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เดี๋ยวหาใหม่ได้เราย้ายไปไหนพวกเราก็สร้างใหม่ได้อะไรครับ เนี่ยแหละครับบังเขาไม่ทิ้งพี่น้องไม่ทิ้งเด็กในบ้านนะครับผมหลายๆครั้งจะทำอะไรแล้วแต่แกบอกว่า แล้วแต่เลยแล้วแต่พาราดอนเลยแล้วแต่โจ๊กเลยซึ่งคำว่าแล้วแต่ของเขาคือแล้วแต่เลยจะทำอะไรก็ได้คือเขาไม่ทิ้งนะครับผมโอเคนะครับ